สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูสุณีอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆอ่านหนังสือ เด็กๆไปหยิบหนังสือมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ แบบหัดอ่านภาษาไทย ไปหยิบเล่มนี้มาเลยนะคะ พอเด็กๆหยิบมาแล้ว เด็กๆเปิดเลยค่ะ อ่า เปิดหน้าที่ยี่สิบเลยนะคะ เด็กๆ คราวที่แล้วเด็กๆอ่านกับครูหน่อยไว้ใช่ไหมคะ บทที่เก้าพยัญชนะคือตัวกอไก่สระอุ กออุกุ ต่อไปมาดูตรงนี้นะคะกออุกุ กออุกุ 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 จออุจุ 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 ดออุดุ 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 ตออุตุ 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 บออุบุ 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 ปออุปุ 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 ออุอุ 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 ต่อไปมาดูที่สีฟ้านะคะ เราจะทบทวนนะคะ กออุกุ จออุจุ ดออุดุ ตออุตุ บออุบุ ปออุปุ ออุอุ ต่อไปมาดูหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ มาอ่านคำสั่งก่อน เขาบอกว่าอ่านคำและประโยคจากภาพต่อไปนี้ ดูนะคะ ปออุปุ เห็นไหมคะ เก้าอี้พังเขาก็มาปุ ออีอี กออากา ดออุดุ อีกาดุ เห็นไหมคะ อีกามันดุมันตีกันค่ะ ต่อไปข้างล่างนะคะ ออุอุ บออะบะ อุบะ อุบะก็คือร้อยมาลัยนะคะ ต่อไปนะคะ ปออุปุ ปออะปะ ปุ ปะ เห็นไหมคะ ฝาบ้านพางตาก็มาปุ เห็นไหมคะ ต่อไปเด็กๆไปหยิบหนังสือคัดไทยเลยค่ะ อ่า ต่อไปเด็กๆมาดูนะคะ เปิดหน้าสิบสี่เลยนะคะ เลขหนึ่งกับเลขสี่ เขียนตัวชอช้าง เด็กๆดูนะคะ ชอช้างต้องหมุนหัวออก โค้งแนวนอน ลากขึ้นไป เห็นไหมคะ นะคะ ต่อไปดูนะ มาตรงนี้เลย หมุนหัวออก แนวนอน ลากขึ้น เฉียง ตวัดหาง ต่อไปซอโซ่แล้วนะคะ หมุนหัวเหมือนกัน อ่า มานี้มาดูนะคะ หมุนหัว หยัก ซอโซ่หัวหยักนะคะ เมื่อกี้เราเขียนชอช้างหัวไม่หยัก แต่ซอโซ่เราหัวหยัก ข้างล่างนักเรียนก็เขียนชอช้าง ชอ อา งองู ชออางอช้างไม้โทช้าง เห็นไหมคะ ต่อไปคำที่สอง สระโอ ซอโอโซไม้เอกโซ่ อ่า เด็กๆเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมหยิบสี หยิบสีมาระบายรูปช้างเลยค่ะ ครูสุนีเอาโซ่สีชมพู เห็นไหมเสร็จแล้ว และเด็กๆอย่าลืมนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูสุนีดูด้วยนะคะ